พี่เป็นคนเหมือนเอาโบผูกเอาไว้อะมัดเอาไว้ว่า เพราะพี่ทำให้น้องตายเพราะคนนั้นคนนี้คนนู้นคือโทษไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของใครเลยไม่ใช่ความผิดของใครทั้งสิ้นเป็นเจตนาที่น้องต้องการเช่นนี้ น้องเขาไม่ต้องการเติบโตขึ้นมาแล้วมีกรรมอีก เขาต้องการมาชำระล้างกรรมแค่วิบากกรรมของเขาแค่ 2-3 วันแล้วเขาต้องตาย ทุกอย่างกำหนดมาแล้วไม่มีใครบอกหรอกว่าลูกจะต้องตายก่อนพ่อแม่หรือพ่อแม่ต้องแก่ถึงจะต้องตาย ดังนั้นคนเราทุกคนความตายอยู่ใกล้ประตูทุกวัน
อืม
จงเกรงกลัวต่อบาปทำความดีแล้วก็
จริง
พึงระวังเรียนรู้ความตายอยู่เสมอว่า เราสามารถตายได้ทุกเวลาดังนั้นอยากทำอะไรให้รีบทำอยากบอกรักใครรีบบอกอยากไปไหนให้รีบไป นะคะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่น้องเสียเนี่ย เขาพยายามจะบอกป๊าตลอดเวลาแต่ป๊าไม่เคยได้ยินเสียงของเขาเลย เขาพยายามจะบอกม้าตลอดเวลา ม้าก็ไม่เคยได้ยินเสียงของเขาเลย
บอกว่า
เหมือนแบบไม่ต้องเป็นห่วงเขานะไม่ต้องโทษใครไม่ต้องโทษตัวเอง ทำดีที่สุดแล้วขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันแค่ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดีแล้วเขาอ่ะตั้งใจว่าเขาต้องการเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกของคนคู่นี้ เพราะเขาต้องการจะเป็นเทวดาเขาขาดแค่3 วันการเป็นมนุษย์ เท่านั้นเอง แต่เขาไม่รู้ว่าการกระทำของเขาหรือการตัดสินใจของเขาตรงนี้ จะนำมาซึ่งความเสียใจ ตลอดชีวิตของผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้ และทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองแบบพังไปหมดเลยได้ขนาดนี้ซึ่งเขาก็เสียใจมาก แต่เขาก็บอกอะไรมาว่าแบบเขาก็จำเป็นต้องทำอ่ะ เพราะเขามีบุญกันมาแค่นี้จริงๆแต่โอเคเขาก็จะให้โอกาสคือเขาก็จะอยู่กับเนี่ยพ่อกับแม่จนกว่าจะออกพรรษาแล้วเขาถึงจะไปนะ
ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านค่ะ
ทำบุญบ้าน
แล้วก็ทำบุญบ้านเสร็จก็ไหว้เจ้าที่ทุกๆวันพระให้เขากินด้วย
อ๋อ แต่ไม่ต้องตั้งศาล
ไม่ต้อง
ไม่ต้องตั้ง
โอเค
ไม่มีที่จะให้ตั้งแล้วก็ไม่เหมาะด้วยคือสำนักงานบ้านที่เป็นแบบอาคารพาณิชย์เนี่ยแล้วก็สมัยเนี้ยที่จะเป็นบ้านจัดสรรคอนโดทั้งหลายเนี่ยคือมันจะต้องเราจะต้องทันยุคปัจจุบันด้วย
อืมอืม
ว่าด้วยสถานที่แต่ละที่อย่างเงี้ยถ้าอย่างมีต้องมีเชื้อสายจีนไหมคะ มีหรือว่าที่บ้านอาจ
ไม่มีฮะแต่ ภรรยามี
จะมีเป็นแบบตีจู้ก็ได้ถ้ามีเวลาดูแลแต่ถ้าไม่มีเวลาดูแลก็ไม่
ถ้าไม่มี
มันก็ไม่
เป็นไร
อย่าผมว่าชีวิต
ต้องตั้ง
ว่างก็ไหว้ให้เขากินก็ได้สวดมนต์แผ่บุญกรวดน้ำจบไม่ยาก
พี่ต้อง ใช้ชีวิตให้มันง่ายพี่จริงๆเน้นคาถาหลวงปู่ดู่หรือคาถา มหาจักรพรรดินะครับก็คือต้องนะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้า5พระองค์ พระพุทธไตรรัตนญาณหมายถึงสุดยอดของศีลสมาธิปัญญา มณีนพรัตน์หมายถึงสมบัติจักรพรรดิอันได้แก่7สิ่งด้วยกันศรีสหัสสะสุทันมา แปลว่าความคิด หัสสะแปลว่ามือก็คือการกระทำสุทันมาแปลว่าการรู้ทั้ง3โลกธาตุรวมความคือการคิดการลงมือทำจนรู้ทั่วทั้ง3โลกพุทโธธัมโมสังโฆหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยถาพุทโมนะหมายถึงพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ในอนาคตคือพระศรีอริยเมตไตรเป็นการไล่คาถาย้อนหลังนะครับแล้วก็พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหมายถึงการบูชาพระรัตนตรัยอัคคีทนังวรังคันทังหมายถึงไฟเผาทำลายกิเลสทั้งภายนอกภายในศรีวลีจำหาเถรังหมายถึงโชคลาภธุรกิจการงานครอบคลุมทั้งหมดอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิหมายถึงการบูชาทั้งหมดทั้งมวลในพระพุทธศาสนา
ครอบคลุมมาก
ครอบคลุมมาก
แล้วเรนเคยสวดหลายคาถาและลองดูว่าวิญญาณปรับภพภูมิได้หรือไม่ เรนรู้สึกว่าคาถานี้เป็นคาถาที่เย็นสบายและทำให้วิญญาณปรับภพภูมิได้โดยไม่ต้องเจ็บปวด ก็ไม่อยากให้ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะทุกขณะจิตของเราทุกย่างก้าวอยากให้มีสติอยู่เสมอแล้วก็ว่างไปทำบุญปล่อยปลาสร้างพระปฏิบัติธรรมทำอะไรก็ได้ที่เป็นบุญแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ทั่วไปทำได้เลยค่ะเพราะอานิสงส์ผลบุญนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันตัวคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อย่า ไม่ต้องให้ผีมาซ้ำด้ำพลอย
แล้วก็ไม่ต้องให้ผีมาบอกด้วยว่าเราต้องทำอะไรเราทำเองเลยและให้ผีอายเราเพราะเขาไม่มีโอกาสได้ทำเหมือนเราเข้าใจใช่ปะ
เออ
ทำดีก่อนจะสายรวยเป็นฟ้าตายไปก็ใช้ไม่ได้เสบียงตุนตุนเก็บไว้ใช้หัวใจส่งความดีถึงกัน ช่องส่องผี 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 ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่การหมดลมในวันตาย แต่มีเส้นทางให้เลือกเดินที่รอให้เรานั้นย่างกราย ทางดิ่งไปสู่นรกและทางที่เดินขึ้นสู่สวรรค์